สวัสดีครับ มื้อนี้อิสานบ้านกกข่าก็อยู่วินโคกขามนะครับเด้อ บ่ได้ไปไสพี่น้องนั่งท่าคนอยู่นี่ล่ะโอ้ยเงียบก็เงียบ มื้อนี้ มี ความในสิถามพี่น้องเด้อครับพี่น้องเด้อซอยตอบผมเลยนะครับไปฟังกันเลยครับ พี่น้องลดลงบ่ครับของผมคือลดลงมือละสิบคนเศร้าคนโอ้ยผมเริ่มเหนื่อยแล้วพี่น้อง บ่รู้ว่าสิ เฮ็ดจังไดเนาะก็บ่ฮู้สาเหตุคือกันเนาะพี่น้อง ผู้ใดมี อ่าความรู้ก็ซอยคอมเมนต์มาบอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่อเลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเหมือนคลิปที่แล้วแต่ว่าคลิปที่แล้วบ่ได้มาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ อากาศสะพานแดงสิบกิโลว่าซั่นพี่น้องมองอ่าจุดชมปลาโลมาเนาะพี่น้องเนาะ ในคลิป ที่ผมลงไปแล้วก็มีเด้อพี่น้องเด้อไปง่ายมาง่ายอยู่ครับมีรถ ขี่มาได้ทุกทางครับหลายทางเขาไล่หลายทางเด้อพี่น้องเด้อ จับขันมาบ่ถือก็จับ จี พี เอส ก็ก็ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเฮ็ดหน้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะส่วนมากมันสิเป็นน้ำก้อยเด้อ น้ำก้อยมันสิปลูกข้าวปลูกหยังบ่ได้ เฮ็ดนาได้อยู่อย่างเดียวพี่น้อง คือนาเกลือนาเกลือ บ้านภาษาเราบ้านเฮาก็นาเกียเนาะพี่น้องเนาะ ทางโค้งอย่างไรเนี่ย